เฮ้ยขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ ไปแล้วจ้า
ย
เย้
โห
โอ้
โหโหโห
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยไปแล้
เอ้า
ว
เนซึโกะหายโอ้
โอ้โห
โอ้โห
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
เฮ้ยเนซึโกะ
ว่าไงพี่ทันชิโร่
วันนี้เราสอบเสร็จแล้วนะ
ใช่แล้วล่ะปวดหัวมากเลยวันนี้เรามาคลายร้อนแล้วก็คลายเครียดกันหน่อยดีไหม
โอ้มีสวนน้ำเปิดใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่ทันชิโร่จะพาไปเที่ยวเอง
จริงเหรอวันนี้เราเข้าฟรีหรือเปล่า
ฟรีไม่ฟรีไม่รู้เข้ามาแล้ว
โอ้โหดูสวนน้ำแห่งนี้สิมันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลยอะเอ้า
เอ้า
จอร์จนั่นเพื่อนแกหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่จอร์จนี่น้องรุมรอย
อ๋อใช่แล้วล่ะทุกคนรูมรอยเขาเป็นเพื่อนจอร์จมาแต่ไหนแต่ไรอะทุกคนไม่รู้นี่นา
เอ๊ะทำไมมีมีสองคน
เอ๊ะ เอ๊ะ
สองคนนี่เขายังไง
ทำไม ทำไม
เขามาเป็นแพ็กเกจ
ทำไม เออทำไมตอนนี้ฮิตไดโนเสาร์กันใช่ไหมล่ะ
เดินตอกแตกตอกแตกเลย
เอาล่ะว่าแต่เราจะต้องไปตามหาชุดว่ายน้ำก่อนนะถ้าใส่ชุดกุนมโนแบบนี้ มันไม่สะดวกอะพี่เอก
อ้าวเป็นพี่เอกแล้ว โอเคนี่เขามีชุดให้เปลี่ยนอยู่นี่นะตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไง นี่เอ้าตรงนี้มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนี่นะพี่ทันจิโร่
อยู่ไหนเนี่ย
นี่มาอยู่ประตูหน้านี้แล้วเอ้า
เอาไปทำอะไรตรงนั้น
เอ้าตรงนู้นเหรอ
เออเพื่อนเขาเข้ามานี่กันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวชุดสีชมพู ดูสิ
โอ้ มีแต่สีน้ำเงินเหรอ
โอ้ขอเปลี่ยนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ ลองเปลี่ยนดูนะ
เฮ้ย
ปึ๊บ <laughs> เป็นไงเนี่ยขอดูดิ <laughs> โอ้โห
ชุดน่ารักมาก
เอ้า ไม่เป็นไรนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะว่ายน้ำลำบาก โอเคเดี๋ยวพี่เอกว่าเราไปว่ายน้ำกันเถอะอากาศมันร้อนมากแล้วอ้าวสวัสดีน้ำ
ปะปะ อากาศเริ่มร้อนแล้วอะ
น้ำมาแล้วนะครับ
น้ำมาแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวพวกเราไปดูตรงนี้กันดีกว่าสวนน้ำตรงนี้มันจะมีอะไรน่าสนุกหรือเปล่าโอ้โหเวียก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาดูนี่เรา นี่ โอ้
เอาวันนี้เลยเหรอ
เอออันนั้นน่ะสูงมากดูสิ
ไปไงอ่ะ
ดูสิเราต้องเดินไปอ่ะนี่นี่นี่ต้องว่ายน้ำตรงนี้ข้ามไปชึบ
อ๋อนี่ไงเขามีบันไดด้วย
ชึ บ ฮึบมาเร็ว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  ตกลงใจเรียกพี่ทันจิโร่หรือเรียกพี่เอกเนี่ย
แล้วดาบก็ไม่เอาออกด้วยดูดิ
โอ้โหมันสูงมากโอ้พี่เอกฝั่งนู้นมีแบบสไลเดอร์สูงมาก
เล่นอะไรกันดีอ่ะ
สุดยอด
เฮ้ยเล่นนี้เลยดีไหม
นี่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 เลยนี่นี่นี่
นี่ไหมเฮ้ยพี่เอกเข้ามาแล้ว
เร็ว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 
อ้าว อยู่ไหนดิ
โห เฮ้ยขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ ไปแล้วจ้าเย้
ย โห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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยไปแล้
เอ้า
ว
เนซึโกะหายโอ้
โอ้โห
โอ้โห หวาดเสียวมากมาย
ว้าว โอ้พี่ทันจิโร่อยู่ไหนเนี่ยเนซึโกะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
หาไม่เจออยู่ตรงไหนเอาเนซึโกะหมุนไปไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างๆนี่ไง <laughs> อยู่ข้างๆนี่ไงมองไม่เห็นเหรอ
ไม่มีนะ
มีทำไมจะไม่มี
อ้าวบั๊ก
ก็นั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย
ไม่ยอมไปต้องวิ่งต้องวิ่งเองซะแล้ว
เอ้ามันติดเหรอ มันติดเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้าทำไมมันติดอ่ะสงสัยเราต้องวิ่งเองแล้วล่ะ
นั่งมาเยอะไปหน่อย
น้ำหนักมันเกินแน่เลยอ่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปเองแล้วล่ะ
เฮ้ยจ้อ โอ้โหน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
<laughs> กระโดดน้ำ กระโดดน้ำชึบปึ้ง
โอ้โห
โอ้โหน้ำเย็นมากเลยพี่ทันจิโร่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในน้ำเนี่ยกำลังกระโดดขึ้นมา
อยู่ในน้ำเหรอขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้มาแล้วจ้า
เห็นเนซึโกะหรือเปล่า
เห็นแล้วนี่ไง
เห็นแล้วใช่ไหมนี่นี่นี่ไปไหนต่ออ่ะไปไหนต่อเฮ้ยตรงนี้มีร้านขายของ
ไหนอ่ะ
เนี่ย มีร้านขายของเข้าไปได้เปล่า
ไม่ได้นะ
นี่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 ฝั่งนี้มีนี่เลยมีลำโพงเขาเรียกว่าอะไรนะเรดิโอเหรอ
บูมบ็อกกันเหรอ
เออ boombox อุ้ยอันนี้มีอะไรอ่ะ
โอ้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ซื้อได้ป่ะโหร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อ๋อนี่ไอ้สเก็ตนี่ไงสเก็ตสเก็ต
อันนี้น่าจะเป็นแบบเออไอสเก็ตบอร์ดใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
อ๋ออันนี้จับตุ๊กตาเหรอ แล้วเล่นยังไงอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ให้เราเป็นคนขายเหรอเข้าไปไม่ได้อ่ะงั้นเราไปเล่นในนี้ต่อดีกว่าสวนน้ำนู่น
อุ้ยอันนู้นน่าเล่นมาก
โอ้นูน่าเล่นอ่ะใช่พี่อยู่ไหนเนี่ย
มาเร็วมาเร็วเอ้ยเราขึ้นทางนี้ได้ไหม
ทางไหนทางไหนทางนี้เหรอ
เฮ้ยเราขึ้นนี่ได้ด้วยเนี่ยตึ๊ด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 
เออเออเออตึ๊ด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 อุ้ยดูดิไดโนเสาร์เฮ้ยไดโนเสาร์พาเราขึ้นไป
มาแล้วมาแล้ว นี่แล้วอุ้ยหล่นน่ะ
โอเค โอ้ยมันเป็นแบบอันนี้เหรอต้องเป็นแบบที่กระโดดเหรอ
โหตรงนี้ต้องกระโดดอ่ะ ใช่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่เอกเจอทางขึ้นแล้ว
มองไม่เห็นอะ
นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่เอก ดูเนซึโกะ
ขึ้นไปทำอะไรข้างบน นี่ทางนี้เร็ว
ทางไหนเนี่ย
นี่ทางขวานี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
มาเร็ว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 
อันนี้นะ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เย้เจอทางขึ้นแล้วจ้า
เอออากาศเย็นสบายดีนะร้อนๆเครียดๆจากการสอบเนี่ยพอเรามาเล่นคลายนะคลายเล่นน้ำคลายร้อนเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันจะต้องสนุก
คลิก to regen เหรอ
โอ้ รอด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว
เฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ยพี่เอกไหลไปแล้วโอ้
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอไปไปไม่ทันเอาไปเอาไปเอาไป้
โอ ยโอ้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 ย
เอาไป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 
อุ้ย
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเอาไป ฮึบ เพื่อนเล่นแล้วขอเราเล่นมั่ง
ผมพี่ฝนมาช้ามากเลย
ขอเราเล่นมั่ง
พี่เอกแช่น้ำก่อนนะ
ไม่เรายังไม่ได้สตาร์ทเลยดังแล้วเอ๊
โอ้พี่เอก
ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
ร้อนมากอ่ะ
เย้
โอ้โห
วู้ฮู้
นี่น้องๆกับพี่เอกมารอตั้งนานแล้วเนี่ย
ยูฮู
มายางเร็ว
เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะโอ้มันไม่ไปอ่ะโอ้เสียดายมันได้เท่านี้อ่ะ
เร็วสิเร็วเร็วเร็ว เนี่ยพี่เอกจะไปเล่นนี่แล้วด้วย
มันไม่ยอมหล่นลงไปอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะทอร์นาโดเหรอรอเดี๋ยว
ทอร์นาโด นี่ลงมาแล้วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว
ทางไหน
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
หาไม่เจอ
หาไม่เจออยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
นี่ทอร์นาโด
ไหนอ่ะนี่นี่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่เลย ทอร์นาโด
เออทอร์นาโดทอร์นาโดไปเลยพี่เอกเร็ว เร็ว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 
มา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 ตึ๊ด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 โอ้ยไดโนเสาร์ทำไมผิวแท้
เออไดโนเสาร์
เอาแล้วป่วนมาจากไหนเนี่ย
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้เล่นไงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันต้องแบบเข้าไปข้างในพี่เอก
ไอ้ที่เข้าไปอยู่ในนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมันไป
พี่เอกเข้าทางนี้ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย ไปยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้
เฮ้ยโอ้
โห
มันหมุนติ้วเลยอะ
เฮ้ยเอ้ยพี่เอกลงมาเจอคนอื่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห แล้วทำไมต้องเอาหน้าไถไปเอ้ยระวังใครโดนดาบพี่เอกทิ่มนะ
มันรุนแรงมากขอบอก
โอ้โหพี่เอกยังอยู่กับดาบอยู่เลยเนี่ย
มันรุนแรงมากขอบอก
โอ้โห จอดแล้วจ้า
เออมันลงมาแรงมากเลยอะ
ตึ๊ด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 
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอกไปไหนดีอะ
เฮ้ยเขาไปตรงอื่นกันแล้วอะ
อันไหนดีอะ โหดูเนซึโกะดิใส่ชุดว่ายน้ำน่ารักมาก
<laughs>
น่ารักอะ
ยังคาบไม้ไผ่อยู่อีกเหรอ
เออ
เราไปตรงไหนกันต่อเดีย
ไปไหนต่ออันนู้นน่ะสีชมพูฝั่งนู้นน่ะ
อันไหนอะ
นู่นนู่นนู่นอันนู้นเลยเราจำได้สมัยก่อนน่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ เย
จำได้เครื่องเล่นสมัยก่อนที่เราไปเล่นน่ะ
้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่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 แต
แล้ว
่
แล้วทำไมกระโดดบนน้ำอ่ะ
แต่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 จำได้จำได้นี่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 อันนั้นอันนั้นอันนั้น
อะไรแต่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 
จำไม่ได้หรอ
อะไรคือแต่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  โอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนเหยียบ
นี่ไง มานี่เร็วไอ้ที่มันขึ้นไปยืนบนสไลเดอร์อะ
อ้าวทำไมพี่เอกขึ้นไม่ได้อ่ะเออได้แล้วได้แล้ว
นี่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 มานี่เร็วอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ที่มันเป็นสไลเดอร์แบบยืนยืนน่ะที่มันเป็นเยอะๆอะ
พี่เอกหาไม่เจออะ
มาทางอันนี้แล้วที่มันมีโดนัทอะพี่เอกเดี๋ยวเราลงมากินโดนัทกันดีกว่า
โดนัทไหนอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นมายืนบน
อยู่ไหนเนี่ยพี่เอก พี่เอกวิ่งอยู่ข้างในเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า
อ๋อต้องขึ้นทางนู้นเหรอ
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเร็ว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 
อุ้ยอุ้ยพี่เอกลงมาติดหลุม
เร็ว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 เย่เย่เย
อ้าวอีโย
่ เย่เย่
มาแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 
โอ้ยนี่ใครเนี่ย
เร็ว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 
แล้วเราแล้วเราลงตรงไหนอะ
มาอันไหนอันไหนก็ได้เร็วอันไหนก็ได้เร็วเร็วเร็วอันนี้นี่นี่นี่ละ
ไปแล้ว เฮ้ย
แต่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 
เฮ้ยไหลเอ้ยโอ้โหหัวทิ่ม
แต่
อุ้ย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 เดี๋ยวหลบเพื่อนก่อน
เฮ้ยมันโหมันจัดอะ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนกิ้งมาแล้วเอาน้ำชา
เออ มันจัด
น้ำชาสไลด์ไม่ได้น้ำชาวิ่งเอา
มันจัดเลยเฮ้ยพี่เอกโอ้ฝั่งนู้น
ไปไหนกันแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
โอ้ฝั่งนู้นมันทอร์นาโดเหรอ
ทอร์นาโดเราไปมาแล้วไง
เออเราไปมาแล้ว เราไปไหนต่อพี่เอกพี่ฝนหิว
ทางนี้ก็มีนะเนี่ยสีเขียวเนี่ย
ไปกินโดนัทก่อนได้ไหม
โดนัทไหนอะ
นี่โดนัทมาฝั่งนี้เร็ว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 
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
มานี่แล้วฝั่งนี้มีโดนัท
เอาพี่เอก พี่เอกเวียนหัว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ทางนี้เหรอ
พี่ทันชีโร่มาเร็วๆสิคะเนรุโกะหิวมากๆเลยค่ะ
เอาไงกันแน่ ไหนโดนัท
นี่มานี่มานี่ฝั่งนี้ มันมีร้านขายโดนัทอยู่
เฮ้ยมีเพื่อนเหรอนะตรงนั้นน่ะใครอ่ะ
มาเร็วๆมาเร็วๆนี่นี่โดนัทนี่
อันนี้คือใครอ่ะ อู
สีชมพูแป๋นแห้ลนเลย นี่เรามากินโดนัทกันก่อนดีกว่า
อ๋อร้านโดนัทตรงเนี้ยเหรอเออก็ดีนะ
ใช่แล้วมาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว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 
อันเท่าไหร่อ่ะขอบอก staff only ดีนะ
นี่เอ้าโถ
เราเข้าไม่ได้อ่ะ โหเราเข้าไม่ได้เราเซ็งเลย
โถ หูดูดิโดนัทเต็มเลย
อ๋อสั่งโดนัทให้พี่เอกหน่อยดิ
โถ อยากกินโดนัทอ่ะถูกกินไม่ได้
ทำไมโดนัทกินไม่ได้อ่ะ
แต่ว่ามันมีร้านขายของอยู่นะ
โหเซ็งเลย
เออ แต่ว่ามันซื้อแล้วมันต้องเสียตังค์อ่ะ
เราไปข้างบนได้ไหมอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะไปเล่นที่มันเป็นของฟรีดีกว่า
อันนี้ขึ้นไปทำอะไรเนี่ยพี่ฝนมาดูดิ
เออไม่รู้เหมือนกันนะ ขึ้นไปดูดีกว่าไหม เออ เข้าไปดูดิ เข้าไปดูดิ
อันนี้คือทางออก
อันไหน อันนี้คือทางออกเหรอ
เนี่ยอันนี้คือทางออกเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นทางนี้สิเราต้องไปทางนี้สิ
อ๋ออันนี้คือทางออกเหรอ ต้องไปขึ้นทางนี้นะ
ใช่เราต้องขึ้นไปตัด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 
โอเคขึ้นไปทางนี้ขึ้นไปทางนี้ ตัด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 
โอ้ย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 
โอ้ยวันนี้เพื่อนมาเยอะ
โอ้ยพี่เอกโดนดัน
เพื่อนอย่าแย่งกันเพื่อน
ระวังตกบันไดนะครับทุกคน
เพื่อนอย่าแย่งกัน อุ้ย เฮ้ย มันมีสอง สองรูอะ
สองรู แล้วไปรูไหนกันดี
รูไหนกันดีอะ ฮะ พี่ฝนเอารูสีชมพูนี่ก็แล้วกัน
ไม่รู้ งั้นพี่เอกไปรูสีเหลือง
พี่ฝนเอารูสีชมพูนี่แหละ
เฮ้ยไปไม่ได้เฮ้ยไหลแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าไปดิเพื่อนเพื่อนไปดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปดิ
เพื่อนไม่ไป
เพื่อนไม่ยอมไปอ่ะ
เอ้า ตายแล้วพี่เอกติด ใครมาช่วยดึงที โอ้
เอ้ย
เอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย เอาพี่ฝนก็ติดกัน
เฮลช่วยด้วี
เอลม
ย
ไปแล้ว ไปแล้ว แต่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 
เฮ
ยูฮู
ลช่วยด้วย ไปไม่ได้
ไปแล้ว โอ้ มัน มันโอ้
ใครใครช่วยไปที
มันมาก อือหือ มันกระเด้งกระดอนมา อือหือดูดิ
โอ้ไปแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนไปแล้วโอ้ย
โอ๊ยเพื่อนชน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนข้างในคนติดครับ
พี่เอก เพื่อนชนเพื่อน เพื่อนชนเนซึโกะ เพื่อนชนเนซึโกะหัวทิ่มเลยอ่ะ
ไปไม่ได้อ่ะ
เอ้ย
ไปไม่ได้อ่ะไดโนเสาร์ติดอ่ะนั่น
เฮ้ย แล้วอันนี้มันรูไหนกันเนี่ย อันนี้มันรูไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้พี่ พี่เอกต้องวิ่งออกมาแทนอ่ะ
ไหนพี่เอกอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
ติดไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เกินไป
โธ
พี่ฝน่ ไดโนเสาร์ก็ไม่ได้ตัวใหญ่ทุกตัวนะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างจอร์จก็มีเออเออรู้แล้วรู้แล้ว
อ้าวยังอยู่เหรอเนี่ย
มาเร็ว มาเร็ว อยู่ไหนเนี่ยพี่เอก ช้าจังเลย
ก็มันไหลไม่ได้ต้องวิ่งเอาว่ะ
โอ้ย ช้าจริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนไปดูลาดราวข้างนอกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกข้างนอก
เป็นการสไลเดอร์ที่เราต้องค่อยๆวิ่งไปนะครับ
มันมีรูไหนที่เราสามารถเข้าไปได้อีกเนี่ย
เยอะแยะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา เอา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 
มายังอ่ะมายังอ่ะ
เอา เอาทำไมพี่เอกสไลด์กลับมาข้างหลังอะ
มายัง มายัง
เดี๋ยวทำไมพี่เอกวิ่งกลับขึ้นข้างบน
เอ้าโถเอ้ย ช้าจริงๆเลย
คืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสไลเดอร์อันนู้นต่อดีกว่า
เอ้ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนโธ่ อะไรเนี่ย
อ๋อนี่มันเป็นทางเชื่อมสไลเดอร์นี่นะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอา ทำไมกลับมาทางเนี้ยเรางั้นลงลงทางสีเขียวแล้วกันไปแล้วจ้าเย
เอาทำไมกลับไปทางนั้นอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
่ เย่เย่เย่สีชมพูไปได้สีชมพูไปได้
ลงมายังลงมายัง
โอ้โหสไลด์ได้เวียนหัวมากโอ้โห ขอโทษทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ด้วยนะครับ
ไอเบียงหัวทิ่ม
โอ้เวียนหัวเลยอ่ะ
มาเร็ว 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 ตามเนซึโกะมาทุกคน ตามเนซึโกะมาเร็ว
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเราไปอันไหนดีอ่ะ
ทำไมคนเมื่อกี้เขากางเกงในครอบหัวมา
ไปดู พี่ทันจิโร่จะพาเนซึโกะไปเที่ยววันไหนดีอ่ะ
ข้างหลังยังไม่ได้ไปเลยอะ
อันข้างหลังเหรอ นู่นนู่นนู่นตรงนั้นมันมีประภาคารอ่ะ
ใช่แล้ว ไหนอะ
มันไปได้เปล่าไม่รู้อ่ะ มันไปทางไหนเนี่ยต้องไปทางนี้ดีกว่า
ทางเนี้ยเหรอ
มามาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
ไหนอะ
เร็ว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 
อยู่ไหนแล้วนี่
อยู่นี่ไง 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 กระโดดอยู่นี่เห็นไหม
มองไม่เห็น <laughs> ไอ้นี่ใครอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราไปอันไหนต่อดีอ่ะ อันไหนที่เรายังไม่ได้เล่นบ้างอ่ะ มันมีหลายอันเลยอ่ะ สีเหลืองอันนี้เล่นแล้วนี่ไง
อะไร
นี่ไงอันนี้ที่มันเป็นแรมอ่ะ เราต้องขึ้นไปบน castle ปราสาท นี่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 เร็วเร็ว
อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่ทันจิโร่อยู่ไหน พี่ทันจิโร่เนซึโกะอยู่นี้จ้า
อยู่นี่ไงนี่ไง
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงไปเร็ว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 
อ๋อนี่ไง ลาบแหลม
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อต้องขึ้นทางนี้แฮะ อุ้ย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 โดน
เน เนซึโกะขึ้นไปไม่ถึงแน่เลยอ่ะไดโนเสาร์บัง
โดน โดน โดนเพื่อนบังไปไม่ได้
โอ้ ยโอ้ยใครเหยียบเท้า
ไปแล้วเอาเพื่อน
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อนเพื่อนหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปีนข้ามเพื่อนไป
เดี๋ยวเราต้องนั่ง
ทำไมพี่เอกเดินขึ้นยากแท้ มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้อ่เฮ้อเฮ้อขึ้นไปไม่ทันเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบไอตัวนี้
เย เอ้า โธ่
ไอตัวที่มันเป็นแบบห่วงยางอ่ะนี่ไงตัวที่มันเป็นห่วงยางอ่ะว้าย
เอาตรงไหนเนี่ยพี่เอกหาไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะอ่ะไม่ได้นั่ง
ทำไมทำอ่ะนั่งได้แล้ว
อาจารย์อาจารย์เอ้ยไม่ได้นั่ง อ่ะ
Click here to start เย
ไม่ได้นั่งอ่ะ
่ เย
ทำไมเราไม่ได้นั่งตลอดเลยอ่ะ
่ โอ้
ทำไมเนซุโกะไม่ได้นั่งอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้า เย้ วู้ฮู้
แล้วทำไมลงมาท่านั้น
ไม่รู้เพื่อนแย่งอ่ะเพื่อนแย่งเรา เนซุโกะเสียใจ เอา
รอรอกันนานแล้ว
นี่มายืนรอกันนานแล้วเหรอทุกคน
ใช่แล้ว
โอเควันนี้เรามาเล่นน้ำคลายร้อนสนุกมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทันจิโร่
จ้า แล้วก็เนซึโกะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะ
เย่ก็ต้องขอลาไปก่อน
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนนะคะ